ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้บ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมไปชมงานทำ ทางขึ้นสะพาน ไทยลาวแห่งที่ 5 bungkan ปากซันนะครับท่านผู้ชมที่ กำลังดำเนินการอยู่นะครับที่ท่านผู้ชมได้เห็นนี่ก็จะเป็นภาพตัวอย่างนะครับถ้าทำเสร็จแล้วทางขึ้นสะพานก็จะเป็นออกมาในรูปแบบนี้นะครับแต่ปัจจุบันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปกับบ่าวบึงกาฬเลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นภาพจำลองนำมาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันก่อนที่จะ ได้เห็นภาพปัจจุบันนะครับแต่อันนี้ก็เป็นภาพที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นภาพจำลองนะครับบ่าวบึงกาฬนำมาเสนอให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันก่อนว่าถ้าทางขึ้นสะพานเสร็จแล้วมันจะออกมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชม แต่ปัจจุบันก็ยัง เป็นรูปเป็นร่างยัง เริ่มงานกันอยู่นะครับจะเป็นยังไงก็ คอยติดตามไปกับบ่าวบึงกาฬนะครับ อันนี้ถ้าเสร็จออกมาแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะครับทางขึ้นสะพานตรง ที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ในตรงนี้นะครับจะเป็นทางขึ้นสะพานไทยลาวแห่งที่ 5 นะครับ ถึงปัจจุบันเขาก็กำลังดำเนินการอยู่ครับท่านผู้ชม มาไปดูกับภาพปัจจุบันนะครับเป็นยังไงนะครับอันนี้เป็นภาพจำลองนี้นะครับท่านผู้ชม ภาพปัจจุบันก็ยังดำเนินการอยู่นะครับก็เริ่มงานแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับทางขึ้นสะพานนะ จากตรงดำๆมาถึงตรงที่บ่าวบึงกาฬอยู่ตรงสุดที่เขาเทคอสลอเสร็จนี่ก็น่าจะประมาณสัก ความยาวก็น่าจะประมาณ100 กว่าเมตรนะครับท่านผู้ชมแต่ด้านหลังกำแพงนั้นออกไปอีกก็ประมาณ100 กว่ารวมไปเสร็จตัวสะพานตัว ทางขึ้นสะพานนี้ก็น่าจะประมาณ250 เมตรได้ความยาวนะความกว้างของมันก็น่าจะอยู่ประมาณ25 เมตรนะครับ ตัวสะพานนี้นะครับท่านผู้ชม ที่เป็นลานนี่น่าจะถมดินนะตรงนี้นะ100 กว่าเมตรนี่น่าจะถมดินเป็น ลาดเอียงขึ้นไปตัวสะพานนะครับท่านผู้ชมนี่ก็ ปูซีเมนต์นะก็น่าจะจบนะครับหรือเขาจะทำยังไงก็ คอยติดตามกันไปแบบบึงกาฬก็นึกอย่างนี้นะน่าจะเทเป็นลาดเอียงลงมาหรือยังไงนะครับ จะพาท่านผู้ชมมาดูทุก แง่ทุกมุมนะครับของโครงการว่าเป็นยังไงมายังไงนะครับ นี่อาจจะเป็นด้านหลังด้าน ไปข้างหลังนะครับด้านไปข้างหลังโน้นจะไปทาง ลำน้ำโขงนะครับก็เป็นเสานะครับพอหลังกำแพงมาก็จะเป็นเสา เสาก็จะไปสอดรับกับตัวเสาสะพานอันนี้จะเป็นตัวเสา ของ ทางขึ้นนะครับไม่ใช่เสาสะพานที่จะเป็นเสาหลักของสะพานนะ จะเป็นทางขึ้นเฉยๆนะครับก็เลยถี่หน่อยนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นทางขึ้นถ้าเป็นสะพานแล้วก็จะห่างกันก็40 เมตรนะครับตัวสะพานเสาสะพานนะ เดี๋ยวเดินมาเรื่อยๆกับบ่าวบึงกาฬเลยครับจะเป็น อยู่ในส่วนของ ทางขึ้นนะครับท่านผู้ชม ทางขึ้นสะพาน คอยดูอีกสัก 2-3 เดือนข้างหน้างานก็น่าจะไปไกลกว่านี้นะครับ ฝ่ายวิชาการเขาบอกประเมินแล้วนะครับงาน ก่อสร้างสะพานไทยลาวแห่งที่5เหมือนกันตอนนี้งานไปได้แค่ 18% เองนะครับท่านผู้ชม เหลืออีกเท่าไหร่เราเหลืออีก 82% ยังอยู่ที่ไหนยังไงนะครับ งานเพิ่งได้ 18% เองนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะมา เลยมาทาง ด้านหลังของทางขึ้นนะครับ เลยมาทางด้านหลังของทางขึ้นเอามาให้แฟนคลับได้ชมกัน ที่เห็นกำแพงนี้ก็จะเป็นน่าจะสิ้นสุดตรงนี้นะที่จะเทดิน เอาดินมาเทเป็นลาดเอียงขึ้นมาจากตรงนี้มาก็จะทำเป็นตัว น่าจะทำเป็นตัวสะพานเอามาวางเลยหรือยังไงนะครับอันนี้ทางด้าน จะติดต่อกับจะติดกับตัวเสาสะพานนะครับท่านผู้ชม เขาก็ เป็นเสาขึ้นมาแล้วนะครับ เลยไปหน่อยเลยจากนี้ไปก็จะเป็นเสาสะพานนะครับเลยจากตรงนี้ไปนะ เลยทางด้านขวามือขึ้นไปก็จะเป็นเสาสะพาน งานก็อยู่ในระดับนี้นะครับ 18% จะได้ไปไกลถึงไหนนะครับท่านผู้ชม 18% เหลืออีก 82% มันอยู่ตรงไหนนะครับ งานเขาก็กำลังทำกันอยู่นะครับท่านผู้ชม งานก็กำลังทำกันอยู่ จากตรงนี้ไป ตรงนี้จะเป็นทางขึ้นนะครับจากตรงนี้ไปก็จะเป็นเสาสะพานแล้วครับท่านผู้ชม เสาสะพานบางตัวก็เทเสร็จแล้วแต่ตัวติดๆกับทางขึ้นนี้ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ ยังไม่ได้เทครับท่านผู้ชมยังเป็นโครงเหล็กอยู่นะ เสาสะพานต้นแรกนะครับต่อจากทางขึ้นนะครับตรงนี้ ก็จะเป็นฐานตัวเสาทางซ้ายทางขวาออกก็ พอทำเป็นฐานเสาขึ้นมาแล้วก็ ทำคาน ข้างละเท่าไหร่ละข้างละ12 เมตรก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมนี้จะเป็นแนวเสา ไปโน้นแล้วนะครับท่านผู้ชมลงน้ำโขง ทางด้านทิศใต้นี้เหลืออยู่ต้นเดียวนะครับที่ยังไม่เท แต่ทางด้านทิศเหนือของ212ก็เทกันหมดแล้วนะครับ เหลือแต่คานนะครับโน้นมองไปไกล ก็จะเป็นถนน212นะครับมองเห็นก็จะเป็นเสานะครับที่เทเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับท่านผู้ชม อันนี้คือความคืบหน้าของงาน ทำ ทางขึ้นสะพานแล้ว อันนี้ก็เอามาฝากแฟนคลับท่านผู้ชม และนอกจากทางขึ้นแล้วก็จะเอา ภาพที่ ต่อจากทางขึ้นมาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันว่า หลังจากทางขึ้นแล้วจะ เป็นตัวสะพานเขาทำเสาทำอะไรกันเสร็จหรือยังก็ตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นนั่นนะครับ เป็นภาพก็มีแต่ต่อเสาขึ้นมาแล้วล่ะนะครับก็เหลือเทคานเสร็จก็ เอาปูนเอาพื้นมาวางนะครับไม่ได้เทตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชมทำมาจากโรงงานแล้วก็มาวางเลยแต่เทคานเสร็จนะ แต่ก็คงจะติดอยู่ช่วงเทคานก็คงใช้เวลาพอสมควรนะครับ เป็นเสานะครับจาก ทางด้านหลังของทางขึ้นมาก็จะเป็นเสาสะพานนะครับ โน่นถนน212ที่เห็นรถลาวิ่งอยู่ไกลๆโน่นนะครับตอนนี้ก็ คงจะเทเร็วๆนี้นะครับท่านผู้ชมตัว ติดกับตัวทางขึ้นนะ ก็ไม่สูงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นทางลาดเอียงขึ้นไปโน่นสูงจริงๆก็ใกล้ๆกับตัวสะพาน ไปลำน้ำโขงโน่นสูงนะครับ ครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบึงกาฬด้วยนะครับท่านผู้ชม